หนุ่มรับใช้ที่รัก อี พี เก้า ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ สองวันที่ผ่านมา มาดามเฝ้ารออย่างกระวนกระวายใจ ดอมไม่ติดต่อเธอกลับมาเลย ยิ่งทำให้เธอคาดหวังว่าอีกฝ่ายทำงานให้เธอไม่สำเร็จ ในระหว่างที่เธอกำลังใจลอยอยู่นั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แต่ปลายสายกลับเป็นเสียงของคนอื่นที่มาดามไม่รู้จัก ฮัลโหลครับ มาดามหรือเปล่าครับ ผมเป็นเพื่อนสนิทของดอม เกิดปัญหาขึ้นกับเขานิดหน่อย เขาจึงให้ผมติดต่อมาดามโดยตรง ฉันไม่รู้จักชื่อที่คุณเอ่ย คุณโทรผิดแล้วล่ะค่ะ มาดามตัดสายบทสนทนาอย่างรวดเร็ว เธอนึกสงสัยขึ้นมาทันที ก่อนหน้าดอมไม่เคยบอกใครเรื่องระหว่างเธอกับเขา เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ที่อีกฝ่ายจะบอกเรื่องราวของเธอให้กับใครรับรู้ เธอตัวสั่นสะท้านไม่หยุด ในใจรู้สึกตื่นตระหนกไม่น้อย ไม่มีหลักฐาน ก็ไม่มีใครสาวมาถึงตัวเธอได้ มาดามจ้องมองโทรศัพท์อยู่ครู่ใหญ่ ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับดอม เธอลงมือค้นหาเบอร์โทรศัพท์จากสมุดจดบันทึก หลังจากตัดสินใจโทรติดต่อชื่อนักสืบเอกชนคนหนึ่ง ฮัลโหล นั่นคุณโทมัสใช่ไหมคะ มาดามกล่าวขึ้น ครับ ผมโทมัส พูดสาย คุณผู้หญิงต้องการให้ผมช่วยเรื่องอะไรครับ ฉันอยากให้คุณช่วยสืบเรื่องคนคนหนึ่งให้กับฉัน เขาชื่อดอม ผมจะจัดการให้คุณผู้หญิงหลังจากเรามาคุยรายละเอียดกันที่สำนักงานของผม ตกลงค่ะ มาดามฟังรายละเอียดที่อยู่ของนักสืบแล้วจดลงในสมุดบันทึกส่วนตัวของเธอ เซนลืมตาขึ้นมามองรอบๆห้องที่มืดสนิท เขารู้สึกตัวในสภาพสลึมสลือ บริเวณท้องของตนเองเจ็บปวดบาดแผลจากการผ่าตัด ความปวดทรมานส่งผลให้เหงื่อซึมบริเวณหน้าผากของเขา กระทั่งเผลอกัดริมฝีปากเพื่อกั้นน้ำตาจากความเจ็บปวด ในขณะที่เซนกำลังนอนขดตัว เอริกเปิดประตูห้องผู้ป่วยเข้ามา หลังจากที่เขากับพ่อบ้านถูกตำรวจเรียกไปสอบสวนปากคำเพิ่มเติม ทันทีที่เอริกเดินเข้ามาภายในห้อง เขาเห็นเซนนอนคุดคู้ตัวอยู่บนเตียงก็ตกใจ จนพรวดพราดเข้าไปดูอาการของอีกฝ่าย เป็นอะไรเซน เจ็บบาดแผลอย่างนั้นหรือ อืม เซนชี้บริเวณท้องของตนเองอย่างทรมาน เอริกขมวดคิ้ว เขาหยิบทิชชู่ขึ้นมาซับเหงื่อที่เปียกชุ่มใบหน้าของอีกฝ่าย ข้าจะไปตามหมอมาให้เจ้า อดทนอีกหน่อย เซนพยักหน้าตอบรับ เอริกรีบร้อนออกไปตามหมออย่างรวดเร็วทันที เนื่องจากเป็นเวลากลางดึกยิ่งทำให้เอริกเป็นกังวล แม้จะไม่ได้ร้ายแรง แต่อย่างน้อยก็สามารถช่วยให้เซนสบายใจได้ เขาจึงออกไปเดินตามหาหมอด้วยตนเอง หลังจากกลับมาที่ห้องผู้ป่วย เอริกยืนข้างหมอหนุ่ม เขามองดูอีกฝ่ายตรวจดูอาการของคนบนเตียง ผมจะฉีดยาบรรเทาอาการแก้ปวดให้คุณก่อนเบื้องต้น แต่การปวดแผลจะค่อยๆดีขึ้น ช่วงนี้งดร่างกายสัมผัสน้ำไปสักพัก จนกว่าบาดแผลจะสนิท เอริกผ่อนลมหายใจออกมา งั้นคุณหมอก็รีบจัดการเลยสิครับ จะชักช้าอยู่ทำไมกันล่ะ หมอหนุ่มไม่ปริปากก่อนหมุนตัวออกไปจากห้องอย่างรวดเร็ว เอริกตะลึง แล้วหมอจะไม่ฉีดยาให้อย่างนั้นหรือ เซนได้แต่ส่ายหัวให้กับความเอาแต่ใจของเอริก กระทั่งกล้าสั่งหมอ ผ่านไปได้สักพักหนึ่ง หมอเดินเข้ามาพร้อมกับนางพยาบาล ทั้งสองคนคุยอาการเบื้องต้นของคนไข้บนเตียง ส่วนเอริกมองดูอยู่เงียบๆ นางพยาบาลยิ้มน้อยๆ ก่อนยกมือข้างหนึ่งที่ถือเข็มเดินตรงมาที่เตียงคนไข้อย่างคล่องแคล่ว ทำตัวตามสบายนะคะ อาจจะรู้สึกมึนหัวนิดหน่อยหลังจากที่ฉีด เข็มยาถูกฉีดอย่างรวดเร็วไม่ทันที่เซนจะรู้สึกเจ็บ พยาบาลส่งยิ้มอย่างอ่อนโยนให้กับคนบนเตียง หลังจากฉีดยาแก้ปวดให้คนบนเตียงเรียบร้อย พักผ่อนให้มากๆนะคะ ขอบคุณครับ เซนส่งยิ้มให้กับหมอและนางพยาบาล ก่อนที่พวกเขาจะออกไปจากห้อง เอริกนั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียง เขานั่งเฝ้ามองตนอย่างนั้นเหรอ เซนรู้สึกอบอุ่นไปทั้งหัวใจ จากการอยู่ร่วมกันกับเอริกในช่วงหลายวันมานี้ เอริกเป็นคนดีจริงๆ ถึงแม้จะมีนิสัยชอบเอาแต่ใจตนเองไปสักหน่อย ขอบคุณนะเอริก อืม เอริกส่งเสียงตอบรับเบาๆ ให้รู้ว่าเขารับรู้แล้ว จะนั่งเฝ้าอยู่อย่างนี้ทั้งคืนเลยหรือไง เอริกนิ่งเงียบไปชั่วครู่ นอนเถอะ ข้าจะอยู่อย่างนี้ กระทั่งเจ้าหลับ แปลกแฮะ ปกติดูเผด็จการไม่เหมือนกับตอนนี้เลย หากเอริกได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นแรงของตนเองแล้วก็ เซนคิดเองว่าอีกฝ่ายที่ดูอ่อนโยน ช่างทำให้หัวใจของตนสูบฉีดเร็วกว่าปกติ คิดอะไรของเขาอยู่ถึงได้ใบหน้าแดงขึ้นมาขนาดนี้ เอริกสัมผัสได้ถึงความผิดปกติของอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว หรือว่าจะเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดยา เอริกชะงักเล็กน้อย ก่อนเอ่ยถามอย่างเป็นห่วง ถ้ารู้สึกไม่ดีแล้วก็บอกข้าได้ทันที ไม่ไม่ ข้ารู้สึกตอนนี้ดีมากเลย เอริกจ้องมองรอยยิ้มโง่งมของเซนอย่างตะลึงงัน นี่เซนกำลังป่วยอยู่ไม่ใช่หรือไง ยังกล้ายิ้มดีใจได้อีก ทั้งที่ก่อนหน้านี้นอนเจ็บกระทั่งตัวชุ่มเหงื่อ ตลอดคืนนั้น มาดามไม่รู้ตัวเลยว่าเธอนอนไม่หลับ ภายในใจเธอคิดทบทวนซ้ำไปซ้ำมาตลอดทั้งคืน เธอพลาดตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าความรักที่เธอมีให้เอริก ได้แปรเปลี่ยนไปได้อย่างไร คงนับตั้งแต่สามีของเธอแอบไปมีคนอื่น ทิ้งให้เธอนอนสั่นสะท้านเพียงคนเดียว ในห้องที่เย็นเฉียบ เธอนอนคอยเขาวันแล้ววันเล่า ท่ามกลางความเปล่าเปลี่ยวเดียวดายในคฤหาสน์ มาดามพยายามใคร่ครวญว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยน คำตอบเดียวคือ พวกเหล่านางบำเรอของสามีเธอ ที่มาแย่งความรักไปจากเธอ เธอไม่ผิด เพียงแค่กำจัดศัตรูเท่านั้น สามีกลับมองเธอ ว่าเธอไม่มีเหตุผล แน่ล่ะ เขาไม่ช่วยอะไร ทำเพียงตีตัวออกห่างจากเธอ ทุกครั้งที่เขากลับมาถึงคฤหาสน์ ก็เพื่อพบเอริกเท่านั้น นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มาดามตัดสินใจเหนี่ยวรั้งเอริกไว้ข้างกายเธอให้ได้ เพราะตราบใดที่เอริกยังอยู่กับเธอ สามีก็คงไม่ทิ้งเธอจากตำแหน่งภรรยาอย่างแน่นอน เธอมีเหตุผลที่ต้องมีชีวิตต่อ หัวใจของมาดามเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ที่แผดเผาจนกระทั่งไม่มีที่ว่างเว้นสำหรับความรู้สึกอื่นใด เพื่อจัดการคนที่ขวางทางเธอ มาดามจะไม่ยอมหยุดพัก จนกว่าจะทำลายพวกเขา เช้าวันต่อมามาดามยืนมองดูสภาพตึกเก่าๆ เธอครุ่นคิดอยู่ภายในใจ เธอจะต้องดำเนินการอย่างรอบคอบ โดยมีเป้าหมายที่แน่นอน เธอนัดพบโทมัส นักสืบเอกชนที่หน้าสำนักงานมีป้ายอันเล็กๆ ซอมซ่อเขียนไว้ว่า สำนักงานนักสืบ รับทำการสืบ เรื่องราวส่วนตัว คนหาย ข่าวคราว หาพยานหลักฐาน มาดามจ้องมองดูคอกเล็กๆ ยิ่งกว่าห้องนอนสาวใช้ของคฤหาสน์เธอเสียด้วยซ้ำ โทมัสเป็นชายร่างเล็ก ศีรษะหน้าล้าน สายตาลอกแลกไปมา รอยยิ้มกว้างกระทั่งเห็นฟันซี่เหลืองเรียงตัวโยเยไปมา มาดาม ต้องการให้ผมช่วยเรื่องอะไรครับ โทมัสเอ่ยถามลูกค้ารายแรกในรอบหลายเดือนนี้ของตนเอง ท่าทางกระเป๋าหนักของอีกฝ่ายทำเอาเขาประจบประแจงแทบไม่ทัน มาดามหรี่ตามองสีหน้าสอพออย่างดูแคลน ตามหาคนคนหนึ่งให้ฉัน เขาชื่อดอม ฉันอยากจะรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน แล้วทำอะไรอยู่ โทมัสจ้องมาดามด้วยสีหน้าลำบากใจ การตามหาคนคนหนึ่งต้องมีค่าใช้จ่ายหลายอย่าง เสียงของเขาขาดหาย เขาแสดงสีหน้าเศร้าหมองราวกับให้อีกฝ่ายเห็นใจ เงินจำนวนนี้นอกเหนือจากค่าจ้างของผม ไม่ทราบว่ามาดามยินดีที่จะจ่ายเป็นเงินสดก่อนไหม มาดามสูดลมหายใจลึกก่อนเปิดกระเป๋าหยิบธนบัตรปึกหนึ่งออกมา โยนลงเบื้องหน้าของโทมัส ดวงตาของอีกฝ่ายเป็นประกายลุกวาว ผมจะรีบจัดการให้มาดามทันที ส่วนค่าจ้างของผมจะรับอีกทีเมื่องานเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดามพยักหน้าตอบรับ เธอรู้สึกโล่งอก นี่เป็นเบอร์ติดต่อของฉัน เมื่อคุณสืบได้อะไร รีบโทรบอกฉันทันทีล่ะ ครับมาดาม ผมจะบอกมาดามตลอดที่ได้รับความคืบหน้า โทมัสก้มนับธนบัตรปึกใหญ่อย่างใจจดใจจ่อ ก่อนเงยหน้าขึ้นสบตามาดามอย่างพึงพอใจ งั้นฉันก็ขอตัวกลับก่อน โทมัสกวีกวาดเดินไปส่งมาดาม หลังจากตกลงกันเรียบร้อย โทมัสยังคงมุ่งมั่นคำนวณค่าใช้จ่าย นึกในใจว่าลูกค้ารายนี้รวยไม่ธรรมดาแน่ เขาต้องหาวิธีรีดไถเงินของอีกฝ่ายให้ได้มากกว่านี้ในครั้งต่อไป รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏบนใบหน้าเหี่ยวย่นของโทมัส มาดามนิ่งคิดภายในสำนักงานโกโลโกโสนั่นให้ความรู้สึกสะอิดสะเอียน หากไม่ใช่เพราะหมดหนทางแล้วก็เธอไม่มีทางไปเหยียบสถานที่แบบนั้นเป็นครั้งที่สอง ตอนนี้เธอรอคอยเพียงแค่รายงานของนักสืบแก่ๆคนนั้น ช่วงเวลาที่ผ่านมาเอริกแบกหัวใจที่หวาดวิตกเอาไว้ตลอดเวลา ภายในสมองเต็มไปด้วยความคิดกังวล เรื่องพวกนี้เลยทำให้เขาไม่กล้าแม้กระทั่งหลับตาลง ความเหนื่อยล้าจากการอดหลับอดนอนลดเปลือกตาที่หนักอึ้งลง เสียงประตูเปิดดังขึ้น พ่อบ้านเดินเข้ามาภายในห้องผู้ป่วย มองเอริกที่หลับอยู่ข้างเตียง ก่อนจะหันไปมองคนบนเตียงที่หลับสนิทเช่นกัน พ่อบ้านตัดสินใจนำผ้าห่มมาให้เอริก เขาเดินเข้าไปห่มผ้าห่มให้เอริก แล้วจึงเดินออกไปจากห้องผู้ป่วย เขารับใช้คฤหาสน์มานานหลายปี ไม่เคยเห็นคุณชายเอริกอ่อนโยนต่อใครเช่นนี้มาก่อน ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะที่คุณชายเอริกเริ่มมีความรัก หรือตั้งแต่เมื่อพบกับเซน แม้จะไม่สามารถเข้าใจ แต่พ่อบ้านไม่อาจปล่อยให้คุณชายที่ตนเองเคยดูแลตั้งแต่เด็ก ต้องมาเจ็บปวดเพราะมาดามได้อีก อลันลงจากรถตามด้วยเลขาส่วนตัวของเขา เพื่อมาช่วยจัดการเรื่องส่วนตัวให้เอริก ในบรรดาเรื่องส่วนตัวของอลันที่ไม่ค่อยอยากมายุ่งเกี่ยวกับมาดาม พ่อบ้านยืนรออลันหน้าห้องผู้ป่วย ทันทีที่เห็นอลันเดินตรงเข้ามา พ่อบ้านเปิดประตูห้องไว้ให้อลันเดินเข้าไปภายใน พอเขาเข้ามาหยุดมองไปที่ลูกชายตนเองที่ไม่ค่อยเจอหน้ากันสักเท่าไหร่ ในเมื่อเอริกตัดสินใจแล้ว ก็จัดการตามที่เขาต้องการก็แล้วกัน ถ้ามีอะไรให้ช่วยแล้วก็พ่อบ้านติดต่อเลขาได้ทุกเมื่อ ส่วนมาดามพ่อบ้านไม่ต้องกังวล ถ้าตำรวจสามารถหาหลักฐานความผิดของมาดามได้แล้วก็ ฉันจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ ช่วงนี้ฝากพ่อบ้านช่วยดูแลทั้งคู่ให้ก่อนก็แล้วกัน อารันจ้องมองเอริกที่นอนฟุบอยู่ข้างเตียง ดวงตาคู่นั้นเผยให้เห็นความคิดถึง แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ความรู้สึกแบบนี้ มือของอารันปัดเส้นผมที่ปกใบหน้าของเอริกออก หน้าผากย่นและคิ้วที่ขมวดเข้าหากันของอีกฝ่าย บ่งบอกถึงความกังวลใจอย่างเด่นชัด ตนเองเป็นคนสร้างบาดแผลภายในใจให้กับมาดามมานาน เขาได้แต่ปล่อยให้เธอทำตามใจ ขอเพียงเธอไม่มายุ่งวุ่นวายกับตัวเขา อารันฝืนยิ้มออกมา ฉันไม่อยากให้ลูกชายตื่นขึ้นมาเห็น ผู้ชายที่น่าสมเพชแบบฉัน นี่คงเป็นเหตุผลที่ท่านคอยหลบหน้าคุณชายเอริกหรือเปล่าครับ อารันไม่ตอบ เขาถอดสายตาคู่นั้นจ้องมองไปนอกหน้าต่าง และหันกลับไปพิจารณาชายหนุ่มที่นอนอยู่บนเตียง เอริกมีความกล้าหาญมากกว่าฉัน ที่ยอมทำตามเสียงหัวใจของตนเองตั้งแต่แรก แต่ว่าเขาเป็นเพียงแค่โอเมก้าที่ไม่มีอะไรเลยนะครับท่านอารัน งั้นเหรอ ดวงตาอารันราวกับตกอยู่ในห้วงของความคิด ต่อให้แย่แต่ได้อยู่กับคนรัก ก็ไม่แย่เท่ากับทนอยู่กับคนที่ไม่ได้รักเกือบครึ่งชีวิต พ่อบ้าน โชคชะตาบางครั้งกำหนดให้เราเลือกต้องตัดสินใจ การตัดสินใจเพียงครั้งเดียวที่เปลี่ยนชีวิตของคนทั้งชีวิต พ่อบ้านมองอลันที่หัวเราะหึ่ๆในจมูก อย่าทำผิดพลาดเหมือนพ่อเลย เป็นแบบนี้ก็ดี อย่างน้อยจะได้ไม่รู้สึกผิดตลอดชีวิตเหมือนกัน อลันโบกมือสั่งเลขาให้อยู่รอจนกระทั่งเอริกจะตื่นขึ้นมา แต่ดูเหมือนอลันจะไม่รู้ว่าเอริกไม่ได้ลืมตาขึ้นมาเท่านั้น เขารอฟังกระทั่งได้ยินเสียงประตูห้องถูกปิด เขาไม่กล้าขยับเขยื้อน ต้องหลับตาพยายามหายใจเข้าออกให้สม่ำเสมอไม่ให้ใครรู้ ไออุ่นที่ลูบเส้นผมของเขายังคงอยู่ เคยมีช่วงเวลาที่เขานอนหลับ พ่อมักจะมานั่งมองเขาอยู่ ทุกครั้งเขารับรู้ แต่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับพ่อตรงๆ ยิ่งนานวันความรู้สึกยิ่งห่างไกลจนกระทั่งไม่กล้าสู้หน้ากัน เอริกคิดถึงตนเองที่อ่อนแอลง เพื่อทำเรื่องไร้ประโยชน์ เรียกร้องความสนใจของใครต่อใครเท่านั้น มารู้สึกตัวตอนนี้มันไม่จำเป็นเลยที่ต้องทำร้ายตัวเองเพื่อให้คนรอบข้างใส่ใจตน โปรดติดตามตอนต่อไป